สวัสดีผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม 2นะครับก็ คลิปนี้นะครับเรากลับมาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Hyundai H1 นะครับเป็นขอบ 18 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นล้อออกแนว VIP ที่สุดเลยนะครับของ Hyundai ในตอนนี้นะครับตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับเป็นล้อตัวบนสุดแล้วนะครับที่มีณตอนนี้นะครับล้อตัวนี้นะครับสเปครูน็อตนะครับเป็นสเปค6รู 139.7 นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะใส่ได้กับรถ Hyundai H1 ได้ทุกคัน นะครับทุกรุ่นด้วยนะครับมองหา 18 ไม่อยากไปใส่ล้อค่ายอื่นจัดตัวนี้ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับโลโก้ Hyundai นะครับชัดเจนนะเป็นตัว H นะครับ Offset ตัวนี้เขียนไว้เลยนะครับอยู่ที่ 53.5 นะครับหล่อมากับล้อแม็ก นะครับลบไม่ออกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ 18 กว้างนะครับกว้าง 7 นิ้วนะครับล้อกว้าง 7 นิ้วนะ นะครับแล้วก็ล้อตัวนี้ผลิตที่เกาหลีนะครับโคเรียนะครับเกาหลีนะครับตัวนี้ล้อแท้นะครับผมแน่นอนนะครับ 100% นะครับ ตัวนี้สีเดิมนะครับจับดูก็รู้นะครับเห็นไหมครับ marker ศูนย์ยังอยู่เลย นะครับจุดกลมๆตรงนี้ที่เขาแปะเอาไว้เนี่ย นะครับถ้าเป็นล้อรุ่นใหม่ๆนะครับพวกรถป้ายแดงออกมาสังเกตดีจะมีสติกเกอร์พวกนี้แปะไว้ นั่นหมายถึงเขาเรียกว่าวอยนะครับหรือแปะให้รู้ว่าล้อตัวนี้ยังไม่เคยถูกทำสี นะครับหรือยังไม่เคยถูกดัดแปลงแต่งเติม นะครับเวลาท่านไปซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ท่านจะเจอสติกเกอร์กลมๆแบบนี้ตัวใดตัวหนึ่งแปะลงไปที่น็อตนะครับตัวใดตัวหนึ่งบนอุปกรณ์ นั่นหมายความว่าถ้าน็อตตัวนั้นถูกแกะเวลาท่านจะแกะอะไรออกก็ตามท่านต้องขันน็อตทุกตัวถูกไหมครับถ้าน็อตตัวนั้นถูกปลดออกก็คือวอยขาดอันนี้เหมือนกัน นะครับล้อเดิมแท้นะสีแท้ด้วย นะครับสนใจสอบถามมาได้ทั้งชุดราคาไม่แพง นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเราตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ